พี่ปอครับ การ์ดจอออนบอร์ดของ AMD เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม มันทำอะไรได้บ้างครับ
โอ้ยทำได้เยอะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยต้องบอกเลยว่าการ์ดจอออนบอร์ดของ AMD เนี่ยมันกำลังได้ดีเลยนะ นี่ผมยกตัวอย่างให้เป็น AMD Ryzen ห้า สี่ เก้า ศูนย์ จี เลยเรียกได้ว่าเป็น CPU ที่แบบเป็นตัวกลางๆ หก core สอง thread Turbo สี่จุดสอง GHz Turbo เนี่ยแล้วมันได้ Radeon Graphics มาด้วย ในงบประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเนี่ยถามว่ามันแรงไหมมันคงไม่แรงหรอก เพราะว่าเครื่องทั้งเครื่องเนี่ยประกอบกันเนี่ย เก้าพัน กว่าบาทเอง แต่ว่ามันยังคงเป็นออนบอร์ดที่สามารถเล่นเกมได้ และไม่เล่นอะไรได้บ้างวันนี้มาโชว์ให้ดูเลยเนี่ยนี่คือผล test เกมแบบไม่ stream นะเล่นอย่างเดียวนะครับ Genshin Impact ปรับต่ำสุด ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เฟรม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม เนี่ยไม่แนะนำหรอกแต่ว่าปรับ normal ปิดเงาเนี่ยอยู่คนเดียว ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เฟรม คนเยอะๆเนี่ย สี่สิบถึงหกสิบห้า เฟรม Modern Warfare สอง เนี่ยพอเล่นได้ ปรับต่ำสุดเปิด เอฟ เอส อาร์ Performance คือปรับต่ำสุดเลยนะ ภาพไม่สวยหรอกแต่ว่าพอไหว หกสิบ เฟรม Forza Horizon ห้า ปรับ low ไม่ใช่ very low นะ ปรับ low สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เฟรม พับ จี ทุกอย่าง very low ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า เฟรม Overwatch สอง ปรับ low หกสิบถึงเก้าสิบ เฟรม เห็นไหมมันก็พอเล่นได้ในปัจจุบันที่เครื่องที่ เก้าพัน กว่าบาทเองเนาะ